อร่อยปลาร้ากรอบ ปลาร้ากรอบเอาลอง มาปลาร้า อืม ตัวใหม่ ปลาร้ากรอบนะ
หอม
นี่ไง
หอมหอมปลาร้า
ลองดูดิ กินดิพี่ตัง
ไม่ ไม่ยา
กินได้
แกะน้ำพริกเผาให้ชิมได้ไหม
อันไหนที่ไม่ใช่หมูกินได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยาจะพยายามขอหาร้านให้ได้
แกะน้ำพริกไอ้น้ำพริกเผา แบมือแบะแบะแบะ
เออ
ฮาลานี่ยากกว่าออย
ไปอะ
ยากแต่มันก็ต้องขออ่ะอืม เอาฝา เอาไปให้ให้เก็บไปเอา เอาไปให้แจกลูกค้าไปบอกพี่ยาให้ เอาไปเลย
อยากแต่ง
ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะวันนี้ ไม่ได้แต่งเลย เออเขาจัดการแต่งให้พี่ยาเสร็จสับ เนี่ยน้ำพริกใหม่ๆมาเยอะมากเลย จนลูกน้องบอกว่าเจ๊พอได้แล้ว ทำไม่ไหว ตอนนี้เจ็ด แล้วน้ำพริกเราอะ
โอ้
น่าจะหยุดตรงที่ร้อย บางทีอาจจะร้อยชนิดอาจจะต้องหยุด
เลขสวยนะเลขสวยร้อย
ร้อยชนิดน้ำพริกร้อยอย่าง
อ่า
พี่ญาคนรุมน้ำพริกร้อยอย่าง ถ้าไม่ห้ามก็ก็ก็ทำอีกนะเออก็ทำอีกนะ เออ นี่อะไรวะพี่ตัง เฮ้ยกะปิผัดเดี๋ยวลง นี่น้ำพริกอะไร เออทำจนจำไม่ได้มันคืออะไรบ้างจำไม่ได้เลยนะตัวเองตัวเองยังนึกไม่ออกเลยว่ามันมีอะไรบ้างอยู่เนี่ย
เอเชียจำได้หมดอ่ะ
ใช่
อยากกินดู
เออ
เอเชียเก่งจัง
ทำน้ำพริกตุ๊กแกได้ไหม
อ่าดูดิ เห็ดสามอย่าง
ได้ บอก
ปลาร้ากรอบ
มันเป็นยานะ
ปลาสลิด หนังไก่กรอบ ปลา นี่แล้วก็อันเนี้ยเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีมาก ขายดีนี่ไง เนี่ย ใครจะมายกไปขายคนไหนไม่มีตลาดใช่ไหมคนไหนมีตลาดอยู่แล้วอ่ะ ยกไปวางขายแบบเนี้ยคุณตักกันไม่ทันนะ ยกเป็นเป็นห้าโลห้าโลอย่างเงี้ยแล้วไปเปิดถุงขายเลย ไม่ต้องจัดร้านให้ยากคุณแค่มีโต๊ะตัวเนี้ย แล้วคุณตั้งเรียงอย่างนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยถ้าคนไหนมีทำเลอยู่แล้วนะ คนไหนมีทำเลดีอยู่แล้วเนี่ยไปเปิดร้านแบบนี้เลยแล้วก็เอาป้ายใหญ่ๆของพี่ญาพี่ญาให้เลยนะ เนี่ย ตักขายอย่างเงี้ยทั้งวันนะ นี่มาชิมหมูมา
อยากครับลูกค้าบอกว่าเวลาไลฟ์สดเอาแบบซองขึ้นมา
นี่นี่นี่
จะได้แบบซอง
ลองชิมกากหมู ซองมันขายดี
เวลาขึ้นไลฟ์สด
ในโรงงานก็ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ทำไม่ทัน
มันไม่พอขึ้นไหน
ไม่พอขึ้นไลฟ์อ่ะ
อะไรนะป้าหมอทางดัง
ฮะ
น้ำพริกป้าหมอทางดัง ครับผู้ชมหมด
อะไร
ถ้าเราได้ไงช่วยสังคมได้
เดี๋ยว เด็ดเด็ด
ช่วยสังคมด้วย
เด็ดเด็ดเลย
ช่วยสังคมด้วย
อร่อยใช่ไหม
ครับ
อันนี้เขาเรียกนรกกากหมู
หอมหอม
นรกกากหมู
เก็บได้นานหกเดือนอ่ะอันนี้เอา
ยอดยอด
ลอง เก็บได้หกเดือน นี่ต้องอันนี้ นี่มานี่มานี่มานี่อันนี้อร่อยมาก
นี่สูตรใหม่
กุ้งเสียบ กุ้งเสียบลองมาลองนี่ อร่อยโคตรอร่อย
โอ้โห
กินเล่นได้เลยอ่ะ
กุ้งเป็นตัวเลยอะ
ตามเนาะ
อร่อยอ่ะลองโคตรอร่อยนะพี่เราพี่ตั้งถ่ายยูทูบเบอร์มั่ง
พื้นฐานก็ประมาณ
กินน้ำพริกกันเป็นว่าเล่นน่ะ อร่อยเออ
กุ้ง
ตัว
กุ้งเป็นตัวตัวเลย
กุ้งเป็นไงกุ้งกรอบไหม
กุ้งใหญ่กรอบมากค่ะ
กรอบ
กรอบอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เป็นตัวตัวเลย
ไม่ต้องกินเนี่ยเนี่ยกินเล่นได้เลย
ใช่ครับ
เนี่ย
ข้าวมา
ถามว่ามีกี่อย่างแอร์เป็นแบบเนี้ย
ต้องเรียง
ไอไอเป็นแบบเนี้ยที่เป็นถุงแบบเนี้ยมีเท่าไหร่รู้ไหม
มึงเลี้ยกูดิ
ประมาณสี่อย่าง
โอ้โห
เนี่ย ประมาณสี่สิบชนิดอะไอไม้ออกไม้หมดทุกชนิดเลยนะ แล้วก็อะไรเดี๋ยวมันจะเลื้อยออกไปทางนู้นแล้ว ร้านเราเดี๋ยวมันจะเลื้อยออกไปทางนู้นแล้วพี่ยากำลังต่อเติมอยู่นะ
กำลังขยายกำลังขยาย
อืม น้ำพริกเป็นไอเป็นถุงแบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะเลื้อยออกไปอยู่ริมนู้นไง
อืม เยอะมาก
นี่ไง
เป็นแถวเลย
อันนี้อันนี้ไตปลาแห้ง
ข้างในข้างในยังมีอีกนะ
แห้ง เนี่ย
แล้วไปห้างนี้ก็เหมือน
ได้ลูกค้ามาซื้อไปเลยไอ้ไอ้พวกนี้เก็บได้หกเดือน ไอ้เนี่ยเก็บได้หกเดือน แล้วกรอบนานหกเดือนเนี่ยพวกอะไร
ถ้าเปิดอย่างนี้เปิดไว้มันจะกรอบมันจะกรอบไหมครับ
กรอบก็เราตักขายไปเรื่อยๆข้างล่างมันก็ไม่ได้โดนลมพี่เอก พอเราเลิกร้านเราทำไมเรามัดถุงพอเราเปิดร้านเราเปิดถุงแค่นี้
เหมือนร้านขายข้าวสารเลย
ยิ่งไปขายในห้างนะสบายเลยพี่เอกไปขายไป ไปขายในห้างไป
แล้วแล้วใครมาถ่าย
นะ
ตะเวนแดกค่ายได้
เออมาวันนั้นพี่ยาเห็น น้อยใจเว้ยพี่เอกไปไลฟ์สดใช่ไหมช่องช่องเนี้ย ช่องนี้แหละ ช่องสะเออแดกเนี่ย
อ๋อ
เขาพิมพ์ว่าไงพี่เอกไม่ไลฟ์มาดูช่องสะเออแดกก็ได้วะ
อ๋อจริงจริงจริง
จริง
จริงจริง
พี่ยาเห็นอยู่ เขาบอกว่าพี่เอกไม่ไลฟ์เหรอมาดูช่องสะเออแดกก็ได้เขาว่างี้เออเขาไม่ง้อนะเขาไม่ง้อนะ
เออเออ
เออ
คนเย็นแล้ว
นะ
รับยาเจริญคนเย็นแล้ว
มากขนมยี่สิบบาทเนี่ย
อะไรที่เป็นยี่สิบบาทนี่ขายดีหมด
ขายดีมากเลย
ใช่
คือถามว่าสินค้าเราเยอะไหมเยอะเยอะนะเอาอะไรมาวางก็ขายหมดอ่ะ อย่างที่พี่ญาบอกของใช้ยังไม่มีมามามา
เสนอสบู่ได้ป่าวะ
เดี๋ยวมาสบู่ไปแล้วเจ้า
ฮะ
เหรอ
โอเคไปวางไว้เดี๋ยวไปไหว้
เดี๋ยวถ้างั้นไม่ไม่มาแล้ว
ไป บาทยี่สิบบาท
ตู้สบู่รักไม่ได้
สบู่พวกไอ้ที่เราใช้ซื้อ
อ่าบ้านบัวดีหมี
บ้านหนอง
ไม่ได้
บ้านหนองบัวดีหมี
หนองบัวดีหมี
ไม่
ทางไปบ้านไผ่
สบู่ทำเองผลิตเองแบรนด์ตัว
อ๋อ
ถนนมิตรภาพ
เอง
ครับ
เราปักหมุดไว้ให้แล้วไง
ครับ
นี่นี่
อืมไม่ได้เอามาขายที่นี่ไง
ขายร้านเป็นสิบเอ็ดไร่อยู่
ก็มึงไม่ได้มาขายที่นี่
ปล่อยขึ้นขึ้นมาทำงานใหม่เขาอะนะ
ทางคาราขายร้านอยู่
ก็มึงยังไม่ได้มาขายที่นี่
เลยลูกค้ารู้จักหมดเลย
มันคืออะไรครับ
เมล็ดเจียนี่ไง
ผมยังไม่รู้จัก
เมล็ดเจีย
ใช่ลูกค้าถามยายนวลลูกค้ารู้จัก
แล้วแต่เหมือนกัน
ลูกค้ารู้จักหมดเลยอ่ะ
คล้ายๆงานะ
นี่คิดเอาขนาดขนาดเมล็ดเจียวางขายยังขายดีเลยอ่ะเออ
ทำไมมีแต่คนอยากดูหมูกรอบไม่เข้าใจ
ไปไปดูหมูกรอบมาได้ยี่สิบ หมูกรอบดราม่าไง
เออ
กรอบดังมาก แล้ว
พี่ยา
ดูดิขายดีอ่ะ เฮ้ย
พี่ยามีคนบอกว่าพี่ยานี่เหมือนเชียร์สดชื่นเลย
ทำไมอ่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ญาจะเรียกพี่เอิร์ธมาเลย
โอ้โห
คือคนที่เปิดตลาดคือใครรู้ไหมต้องเป็นพี่เอิร์ธนะ
ใช่
เพราะพี่เอิร์ธทำให้มันเกิดไง
ใช่
พี่เอิร์ธทำให้มันเกิดแล้วทำไมไม่มาดูมาแลบ้างเลยอ่ะ
เคยเข้ามาดูอ่ะ
อ่าถ่ายด้วย แต่ว่าพี่เอิร์ธ ดู ตลาดเนี้ยมันเกิดได้เพราะใครเพราะพี่เอิร์ธคนเดียว และพี่เอิร์ธ เอาอย่าง
เอาใหม่
เอ้ย
ให้เจ็บคอกี่รอบ นะ
เนี่ยคือตอนนี้
อ่ะพี่เอิร์ธ ตลาดเนี้ยมันเกิดขึ้นได้เพราะใครเพราะพี่เอิร์ธนั่นแหละ พี่เอิร์ธมาวันที่สี่กุมภาเฮ้ยสี่มิ สี่กุมภาไม่ใช่วันนั้นเขาไม่ได้มาสี่กุมภา
มา เอาวันที่มาเซอร์ไพรส์พี่อ่ะ
สี่มกรา เขามาที่นี่วันที่สี่มกรา
วันที่พี่ยามาอยู่ตรงนี้
ปีหกหก แต่วันเนี้ยมันเป็นตลาดเพราะพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธไม่คิดจะมาเยี่ยมตลาดพี่ญาคนรุมบ้างเลยเหรอ
ตัวตัว
นะพี่เอิร์ธจะไม่มาเยี่ยมพี่ญาเลยเหรอ
พี่ยาตัว
จะมาเซอร์ไพรส์พี่ญาก็ไม่ว่านะ
เดี๋ยวโผล่มาทำไง
จริง อ่าก็ดีอะดิ พี่ญาไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้พี่ พี่ญาไม่ห้ามแล้วนะ
อ๋อนี่นี่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่เอิร์ธทำสวนอยู่พี่ญาต้องหาพี่เอิร์ธ
อ่ะ
ช่วงนี้กำลังทำปุ๋ย
คือ วันไหนก็ได้ที่พี่เอิร์ธว่างนะมาเถอะ พี่ญาไม่ห้ามแล้วนะว่าจะไม่ต้องมาน่ะเมื่อก่อนพี่ญาเคยห้ามไหมบอกอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เดี๋ยวนี้ไม่ห้ามเลยนะอยากมามาเลย จะมาเซอร์ไพรส์วันไหนก็มาได้เลยนะเออมา
แท็กเอิร์ธมาเลยแท็กเอิร์ธมาเลย
อ่าแท็กพี่เอิร์ธไปเลยแท็กพี่เอิร์ธไปเลยทุกช่องเลยนะ
ขึ้นหัวเลย พี่ญาออกการ์ดเชิญเชิญครับที่ร้าน
อ่า อ่าใช่บอกว่าพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธทำให้มันเป็นตลาดขนาดนี้แล้วแล้วพี่เอิร์ธไม่คิดจะมาเยี่ยมพ่อค้าแม่ค้าในโรงงานพี่ญาเลยเหรอ นะ
มาดูหมูกรอบทุกคนอยากดูหมูกรอบ
ไป ไปนี่ไง รัก พาลูกมาด้วย ไปดูหมูกรอบ ไปดูหมูกรอบเลยไหม
ที่มาหกคนอ่ะ เขาถอยหลังขึ้นรถ
ฟังชนเสา
เสาเสาหลายรอบแล้วเสาอ่ะ
ใช่ดังดังแล้วนี่
ไปซื้อแก้วเขาก็บอกว่าอ๋ออยู่ที่ร้านอยู่ขายอยู่ที่ร้านพี่ยาคนลุยใช่ไหม
ใช่